สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เพียงแม่ลุ้นหนัก เพจแตงโม เผยคลิปคุณแม่เปิดกล่องของขวัญ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่น ล่าสุดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 65 เพจ Facebook Happy Melon Official ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่แตงโมนิดานั้น ได้มอบของขวัญเซอร์ไพรส์คุณแม่ โดยในกล่องนั้นมีทั้งเซ็ตต่างหูพวงกุญแจ และกระเป๋าสตางค์ยี่ห้อดัง ซึ่งตลอดเวลาที่คุณแม่เปิดดูของขวัญ ก็ได้ถามหาว่าเงินอยู่ในนี้หรือเปล่า หรือแอบซ่อนเงินเอาไว้เซอร์ไพรส์แม่ไหม แต่สุดท้ายแตงโมก็ไม่ได้ใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ และตอนจบของคลิป แตงโมก็ได้พูดกับคุณแม่ว่า เงินไปหาเอาเองนะคะ เดี๋ยวจะส่งให้ทุกเดือนนะคะ ซึ่งคุณแม่ของแตงโมก็ตอบกลับมาเลยว่า เยอะๆหน่อยนะคะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายคนที่ได้ชมคลิปนั้น ต่างระบุว่าคุณแม่ถามหาแต่เงิน แต่ดูเหมือนว่าจะผิดหวังที่ในกระเป๋าสตางค์ที่ลูกสาวให้นั้น ไม่ได้มีเงินขวัญถุงมาให้ และดูเหมือนไม่สนใจของขวัญอย่างอื่นเลย ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ